เนี่ยเดี๋ยวต้องเคลียร์บ่อปลาออกนะครับ เคลียร์อ้อ โอ้เต็มแล้วนะครับผมห้าทับห้าละ เฮ้ยสวยเลยเดี๋ยว เพราะว่าเลี้ยงมันต้องใช้นี่ครับ Rainbow Trout เนาะถ้าผมอ่านผิดผมขออภัยด้วยนะครับแต่ผมอ่านแบบ <laughs> ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะ หนึ่งบ่อก็สิบตัว อ่าหนึ่งบ่อก็สิบตัวนะครับคิดง่ายๆไม่ต้องคำนวณอะไรเยอะเนาะก็ได้ประมาณบ่อครึ่ง แต่มันต้องค่อยๆใส่นะครับไม่ใช่ใส่แบบพร้อมกันทีเดียวสิบตัวเนาะ มันต้องให้มันค่อยๆขยายก่อนแล้วค่อยใส่ค่อยใส่ลงไป ล้างบ่อครับ อืม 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 แล้วถ้าเรากดอย่างนี้ไปได้ไหมเนี่ยอันนี้คือ อันนี้ไม่มีอะไรเนี่ยมันแค่ ของตกแต่งเนาะเออก็แบบนี้แหละ อืม ล้างบ่อล้างบ่อ เอาให้หมดเลย อืม อืม หมด หมดแล้วก็ใส่ปลานี้ลงไป Living Crab หึยังเหลืออีกเหรอ หมดแล้วนี่ หมดแล้วเออมันหมดแล้ว อ่าใส่ไปใส่ไปใส่ไป เนี่ยตอนเริ่มแรกมันจะได้แค่สามตัวเนี่ยครับ เป็น Rainbow Trout นะครับผมย้ำกันอีกทีนึงโอเค ตกไปไม่เอาแล้วหมึกพอ อืม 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 อืมตกมา ไม่เอาแล้วหมึกเบื่อ ป้อง <laughs> อืม ปลาพวกนี้จะกลายเป็นปลาไม่มีดาวเนาะ เพราะเป็นปลาเลี้ยงแล้วไงถือเป็นปลาเลี้ยงอ่ะ อืม หมด yes เต็มละสามตัวนะครับ ใส่ไปก่อนบ่อละสามตัวสามตัว อืมเอาปลาขึ้นก่อน อืม <laughs> แพะพยายามจะออกมาเนาะแหมร้ายจริงๆกินหญ้าไปกินหญ้าไป อืม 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 แม่เสียงนกกระจอกเทศมันเท่จริงๆ อืม ไม่เอาแล้ว อืม ปานี่แทน โอเค เต็ม ต่อไปเป็นการล้าง มา ปิงม่วงไม่เอาแล้ว <laughs> ปิงม่วงไม่เอาละ เอาบ่อปลารุ้งดีกว่า อืม ไม่เอาละ โอเค แบบนี้ก่อน เดี๋ยวต้องไปหาเพิ่ม แล้วต้องให้อาหารมันด้วยนะ ก่อนนั้นต้องไปตกปลามาเพิ่มก่อน <laughs> บ่ายสามแล้วมันตกได้แค่ช่วงกลางวันนะครับผม แรนโบว์เท้าเนี่ย พอทุ่มหนึ่งก็ไม่มีละ งั้นรีบไปตกซะก่อน เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ในฟาร์มต่อ ตกปลามันดีอย่างนี้นี่เอง อ่ะ เนี่ย อืม ขอตัวช่วยหน่อย เราตกปลาไม่เก่ง <laughs> โอเค ไม่ใช่ละ ไป กลับ ได้มาอีก ตัวหนึ่ง <laughs> สองตัวดิ ได้มาอีกสองตัว หาสิ นี่ พร้อมกันเลย สี่บ่อ โอ้โห อยากกินอะไรลูกพี่ อือหือ เหมือนกันไหม เหมือนกัน โอ้ ไม่เหมือนเว้ย มันสุ่มเนาะ โอเค โอเค อ๋อ มันสุ่ม มันสุ่ม กระปังหาสาม อะไร เก้า ไม่ใช่ปัญหา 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 มันไม่ใช่ปัญหา จัดให้ได้เสมอ อืม นายอยากได้กระปังหานะ อันนี้ใช่ไหม อ่า อ๋อ อ๋อ อ่า ยังหลอมไม่เสร็จ ไม่เป็นไร แต่เราเอาปลาไปเพิ่มก่อน อืม เนี่ยครับ พอให้อาหารปุ๊บ มันจะเพิ่มเนาะ อ่ะ เดี๋ยวกดดูก่อน เนี่ย มันจะเพิ่มจากสามเป็นห้าเนาะ ก็ใส่เพิ่มไป อ่า ให้มันเต็มนะครับ อืม นี่แหละ ทำไมมันต้องไปหา เต็ม โอเค ทำไมมันต้องไปหาปลามาเพิ่มใช่ไหม เพราะเหตุนี้แหละครับ <laughs> สองคืนเนาะ สองคืนแค่นั้นเอง แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ สองคืน อันนี้ยังไม่มี รอมันหลอมแป๊บ นี่นะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายตกใจอย่างเงี้ย ตอนแรกเราก็กดดูก่อนอยากกินอะไร อยากกินให้สามใช่ไหม ได้ อืม อ่ะ อ่ะ โอเค จากสามเป็นห้า แล้วก็เป็นแปดมั้ง เป็นแปดหรือเจ็ดอ่ะ แล้วก็เป็นสิบนะครับผม เป็นขั้น เป็นขั้น ต้องการปลาจำนวนมาก แรนโบว์เท้าด้วยนะ จริงๆจะให้มันขยายพันธุ์เองก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันช้าไง ใช้วิธีนี้ดีกว่า พอมันจะเพิ่มจำนวนปุ๊บ เราก็ยัดเพิ่มไปเลย จะเร็วกว่า แต่สี่บ่อก็เยอะหน่อยอ่ะ สี่บ่อก็สี่สิบตัว <laughs> อืม อืม ได้ไหมแรนโบว์ ไม่ได้ว่ะ ดูบ่อปลาสิ โอ้โห ขึ้นพร้อมกันเลยว่ะ อยากกินอะไรลูกพี่ โอ้โห ดู ดูของที่มันอยากกินดิ <laughs> โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย โอ้โห ดูของที่มันอยากกินสิครับพี่น้อง อือหือ แต่ละอย่าง อือหือ แต่ละอย่าง เด็ดๆทั้งนั้น โอเค เห็ดม่วงสี่ เห็ดม่วงสี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี่ไง โอ้สี่ ดีนะเตรียมไว้ อ่า แล้วก็ ไอ้เพชรเขียว <laughs> แต่ละอย่าง ปวดใจจริงๆ เพชรเขียวอีกสอง ไอ้หิน ผมมีไว้ไหมวะ น่าจะ น่าจะให้คลีนทุบหมดแล้วล่ะ โอ้โห ต้องไปหาในเหมืองว่ะ เออ แต่หาง่ายอยู่ โอเค โอเค ให้พี่เขาก่อน พี่เขาต้องการ ก็จัดให้ครับ เดี๋ยวดูก่อน อ่า โยนลงไปเลย อืม โอ้ ดีใจกันใหญ่ อาหารปลาซากุระ <laughs> อาหารปลาซากุระ <laughs> แหมเฮ้ย อ่ะ เพชรเขียว จัดให้ครับลูกพี่ อยากกินอะไร ขอให้พี่บอก นี่ครับ ก็จะเป็นเจ็ดเนาะ จากห้าก็เป็นเจ็ด ใส่เพิ่ม อีกหก โห ตกมาเมื่อวานสิบ วันนี้แทบหมดแล้วอ่ะ อ่า อีกหก ใส่ไป เพิ่มไป อืม เพิ่มไป อืม อืม เพิ่ม ไม่ได้เตรียมตัวให้ดีแต่ก็พอได้อยู่ มา มา ไอ้ค้างคาวแดง อืม อืม มา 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 นี่ อืม มาแล้วก็เอาให้คุ้มหน่อย ไหนๆก็มาละ อืม เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องไป เออ เดี๋ยว เดี๋ยวชั้นนี้ก่อน ต้องให้อาหารปลานี่หว่า <laughs> เพลิน อืม ไป กลับก่อน ลืมเลยต้องให้อาหารปลานะครับ <laughs> เกือบลืม ลงเพลินจัด นี่เนาะ สามใช่ไหม เพลินเพลิน อือหือ เพลินจัด โห เมื่อ เมื่อกี้ถ้า ถ้าไม่นึกขึ้นได้นะ ได้หลับในเหมืองแน่เลย ดูสภาพแล้ว เพลินจัด อ่า เจ็ด เจ็ด <laughs> เกือบไปแล้ว อ่า โอเค เจ็ดทับเจ็ด อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปตกปลาแก เที่ยงคืนแล้วครับผม ต้องไปตกปลาเพิ่ม